ดูดวงส่วนตัวสแกน QR Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ID Line chayo_stone ก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับชาวมีนกันนะคะ เป็นดวงรายเดือนนะคะ ดวงสำหรับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะหรือว่าเรียกได้ว่าคนมีคู่นะคะ สามารถที่จะดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะคะ แล้วก็การแบ่งวันที่ตามวันเกิดเนี่ยก็ได้ทั้งตะวันตกและไทย วันนี้ต้องขออภัยเสียงแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็เล็บแม่หมอนี่เยินนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ป่วยหนักนะคะไม่มีโอกาสได้ออกไปทำเล็บเลยนะคะ ลูกดวงทนดูหน่อยนะคะ เยินนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลย ตำแหน่งแรกตัวตนคุณนะคะตำแหน่งที่2ตัวตนคนรักนะคะ3สิ่งที่ต้องระวัง4พลังงานร่วมกันนะคะ5สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ6เป็นมุมมองที่เขามองคุณนะคะ7อิทธิพลภายนอกแล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะขึ้นเป็น2คทาแต่ว่าไพ่กลับหัวนะ ก็ อาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่ได้ตัดสินใจกันแบบแน่ชัดนะคะ อาจจะรอการตัดสินใจอยู่เนาะความไม่แน่ไม่นอนบางอย่าง มาเริ่มจากคุณนะคะพลังงานคุณดีมากๆเลย judgment เนี่ยหมายถึงสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ความยุติธรรมที่คุณต้องการ แล้วก็อาจจะหมายถึงการตัดสินใจด้วยค่ะ ที่ยังตัดสินใจไม่ได้จากท้ายสำรับนี่แหละ คุณเนี่ยแหละจะต้องเป็นคนที่ให้ความชัดเจนตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องความรักโดยตรงก็ได้นะ ไพ่คนรัก5คทาค่ะ ช่วงนี้งานเยอะนะคะ ภาระเยอะ แต่ว่าก็ยังมี passion อยู่แหละ แล้วก็อาจจะหมายถึงความสามัคคีได้ด้วยนะคะไพ่5คทา ระหว่างความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาก็อาจจะมีบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ ก็พยายามที่จะปรับความเข้าใจกันแล้วก็พูดคุยกันนะ อย่าปล่อยให้เป็นเรื่องแบบที่บานปลายนะคะ สิ่งที่ต้องระวังเป็นเดอะมูนกับหัว อันนี้ถือว่าดีแล้วนะ คือเรื่องที่เครียดนะคะ เรื่องที่แบบไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะต้องได้รับการแก้ไขนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าอะไรที่ยังตกลงกันไม่ได้ต้องรีบตกลง เพราะว่าถ้าไม่ตกลงก็จะเป็นปัญหาได้นะคะ พลังงานร่วมกันนะคะ The Hierophant คุณทั้งคู่เนี่ยช่วงนี้มีความสุขุมรอบคอบมากขึ้นไม่ได้ใจร้อนนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานด้านบวก แล้วก็ในเรื่องราวของงานเงินอะไรต่างๆ จะมั่นคงมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณเป็นไพ่เด็กถือเหรียญกลับหัว ถ้าคุณอยากให้เขาทำอะไรบางอย่างให้บางทีคุณต้องให้เวลาเขาหน่อยนะเผื่อเวลานิดนึงเพราะว่าเขามีเรื่องอื่นต้องดิวเยอะนะคะ ก็ต้องให้ที่ว่างกันเนาะให้โอกาสกันนิดนึง มุมมองที่เขามองคุณเป็น The Devil ที่กลับหัวเขามองว่าคุณดีขึ้นนะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณประสบกับโชคชะตาที่ยากลำบากอะไรเงี้ย มันก็ผ่านไปแล้วนะ แล้วก็ถ้าเมื่อก่อนคุณหงุดหงิดโมโหง่ายอะไรเงี้ย ตอนนี้คุณก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อิทธิพลภายนอกนะคะ ขึ้นเป็นสามคทากลับหัวเนี่ยไพ่ขึ้นมาแบบคล้ายกันอีกแหละ ก็คือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่แน่ไม่นอนนะคะนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ไกลหน่อยนะคะ การวางอนาคตต่างๆนี่สำคัญมาก แล้วถ้าคุณรู้อยู่ว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันไม่แน่นอนเนี่ย คุณจะต้องรีบคุยกัน แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาตรงนั้นนะคะ มาดูบทสรุปค่ะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยกลับหัว พยายามอย่าคิดมากค่ะ ช่วงนี้นะ ถ้ามีอะไรที่มันแบบได้ประโยชน์บ้างเสียประโยชน์บ้างเนี่ยนะคะ ต้องแบบทำใจยอมรับกับธรรมชาติตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีAce of Wands ค่ะ งานเด่นมากทั้งคู่นะคะ แล้วก็ The World กลับหัว ถ้าคุณมีปัญหากันก่อนหน้านี้เนี่ย ความสัมพันธ์คุณยังคงอยู่แน่นอนไม่ต้องห่วงนะ มันยังมีวัฏจักรความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นไปนะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญที่กลับหัว พยายามใจเย็นๆนะคะประคับประคองสถานการณ์ ถ้ามันมีเรื่องอะไรที่ไม่สู้ดีเข้ามาก็ต้องใช้ความใจเย็นนะ แต่เมย์มองว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วแหละทั้งสองฝ่าย ดังนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ แต่ก็ต้องเผื่อใจด้วยโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเงินนะ อาจจะต้องมีการบริหารอะไรจัดการอะไรใหม่ ๆ นะคะ มาต่อกันที่ไพ่ Oracle นะคะ ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหานะคะ ขัดแย้งกันก่อนหน้านี้นะ เป็นโอกาสที่ดีที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ จะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ปลอดภัยที่จะไปกันต่อในระยะยาวด้วยนะคะ ไพ่ออกมาเองนะคะ เดี๋ยวเมย์เก็บเอาไว้ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Look for a sign นะคะ not the right time แล้วก็ ask for help from others ช่วงเวลานี้พยายามฟังลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะ เพราะว่าจักรวาลจะสื่อสารผ่านมาทางลางสังหรณ์นะคะ ช่วยเหลือคุณอยู่ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างต้องอาศัยเวลาก็อย่าใจร้อนนะคะ ถ้ามีอะไรที่ทำเองไม่ได้ ขอตัวช่วยจากคนที่คุณไว้ใจได้เลยนะคะ อันนี้สามารถเอาไปปรับใช้ได้ทั้งเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะ ปิดท้ายกันด้วยไพ่คำแนะนำจาก Moonology นะ เป็น guideline กับคุณและคนรักนะคะ Keep your heart open นะคะ ก็คือบอกว่าให้คุณเปิดใจให้กว้างนะ ก็ต้องยอมรับอะค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่เรา ตั้งเป้าเอาไว้นะ หรือว่าสิ่งที่อยู่ในอุดมคติของเราค่ะ เราต้องยอมรับความแตกต่างนะคะ และทุกอย่างมันจะราบรื่น วันนี้ถ้าใครชอบคำทำนายพิมพ์น้อมรับไปได้เลยค่ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาเลยนะ ยินดีนะคะไลน์นี้ขึ้นให้นะคะ ตรงหน้าจอเลยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ